สวัสดีครับวันนี้มารีวิวกรง นี่ครับ เป็นไม้ เป็นซี่ไม้ไผ่ย้อมสีครับ มีทั้ง หวายแท้ครับ แล้วก็เครือไม้ครับผม ตัวนี้จะเป็นเครือไม้ครับ นี่ฮะเครือไม้ คอนเครือพันครับ ตัวนี้ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ2ใบเลยครับ นี่กำลังลงยูริเทนครับ เนี่ยสนใจทักมาครับผม พื้นเป็นไม้ประดู่ครับผม พื้นไม้ประดู่ ตัวนี้700ครับ ราคา700ไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งถ้าโอนเงิน80บาท แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางใบละ250ครับผม ตัวนี้เป็นเครือไม้ครับผม ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหวายแท้ พื้นไม้ประดู่ คานมันไม้สักครับ คานไม้สัก พื้นไม้ประดู่ครับผม นี่งานประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นหวายแท้ครับ ตัวนี้อยู่ใบละ900บาทครับ ค่าส่ง80บาท โอนครับ โอนเงิน80บาท ค่าส่งครับ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางครับผม ค่าส่งใบละ250บาทครับผม ถ้าอาจารย์โอนมาให้ผมครับ ค่าส่งก็จะ80บาท ค่ากรงต่างหากก็ใบละ900ครับ ตัวนี้จะใบละ700เนี่ยประมาณนี้ครับผมนี่ พื้นประมาณนี้ครับกำลังลงยูเทนครับเมื่อกี้เลย นี่ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ สนใจก็โทรมาครับผม 0950141549 ครับผม นี่ฮะราคาบอกราคาอีกรอบนะครับ ตัวนี้อยู่900บาทครับผม เป็นงานหวายแท้ครับตัวนี้ ซี่ไม้ไผ่ย้อมสี ตัวนี้เป็นเครือไม้ ซี่ไม้ไผ่ย้อมสีครับผม พื้นเป็นไม้ประดู่ ครับผม ตัวนี้ก็พื้นไม้ประดู่ครับ คานไม้สัก เนี่ยประตูไม้ประดู่ ตัวนี้ก็ประตูไม้ประดู่ครับ เนี่ย ตัวนี้อยู่700ค่าส่ง80บาท ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ ค่าส่ง250บาท นี่ฮะประมาณนี้ครับผม สนใจโทรมาครับผม 0950141549 ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ